ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับในการ ไลฟ์สดหรือการทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆต้องมีไมค์นะครับสำคัญ ก็ทำให้สัญญาณภาพเสียงชัดเจนนะครับเพื่อนๆแล้วผู้ฟังก็จะสนใจคลิปเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพก็ต้องชัดเจนด้วยนะครับผมอ่ะผมจะ สาธิตให้เพื่อนๆดูครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระยะขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับผม ผมจะเดินออกมา รอบๆนะครับผมก็คือเนี่ยผมจะเดินมา ถ้าเป็นไม่ใส่ไมค์นะครับผมเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมนี่ก็คือสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ต้องมีไมค์ตัวนี้นะครับสัญญาณเสียงชัดเจนนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆลองดูฟังดูนะครับผมแล้วผมจะเดินออกมาข้างนอกนะครับ นี่ผมจะ เปิดบ้านนะครับผมแล้วผมจะปิดกระจกด้วยนะครับผม ก็คือจะได้ยินเสียงชัดเจนอ่ะอ่าอันนี้ผมผมปิดกระจกแล้วนะครับผมก็คือสัญญาณก็จะทะลุผ่านกระจกได้นะครับผม ก็รับสัญญาณได้ประมาณสามสิบเมตรนะครับนี่ผมปิดกระจกนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเข้ามานะครับผม นี่ครับ ก็ สำหรับมือใหม่ในการทำคลิปเรียวนะครับต้องมีนะครับติดตัวไว้เลยนะครับก็คือ จะได้ไมค์มาสองตัวนะครับนี่แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับผม จะมีสายชาร์จด้วยนะครับ สายชาร์จก็จะให้มาแบบนี้นี่ครับผม สำหรับ ก็คือเวลาเราเก็บนะครับผมก็ นี่ครับผม ก็จะมีสองฝั่งนะครับเราหันลง นี่ตัวอันนี้ตัวชาร์จนะครับเราหันขึ้นนะครับผมหันขึ้นมาแต่ถ้าเราหันลงจะเป็นการชาร์จนะครับ ถ้าหันลงจะเป็นการชาร์จไฟก็จะติดแบบนี้ อ่าเป็นการชาร์จแล้วเราเสียบ สายชาร์จได้นะครับผม อ่าชาร์จ นี่ครับเสียบชาร์จ พกพาได้สะดวกนะครับชาร์จ power bank นะครับผม ก็ ระยะการรับสัญญาณก็ไกลนะครับผมเวลาเราอยู่ตามถนนหนทางนะครับก็การตัดระดับเสียงก็ได้เป็นสามระดับนะครับผม นี่ครับปรับเสียงรบกวนรอบข้าง ได้หมดนะครับผม ก็ ราคาก็หลักร้อยนะครับผมไม่แพง แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆลองซื้อมาใช้ดูนะครับผม ก็ช่วยเพื่อนๆได้เยอะนะครับทำให้สัญญาณภาพเสียงชัดเจนนะครับผมสำหรับคนทำคลิป ต้องมีไว้นะครับผม นี่ครับ ก็ลองหาซื้อกันมาดูนะครับเพื่อนๆ